ครับสวัสดีครับพี่น้องสุภุสุคนครับมื้อนี้ครับนาศักดิ์อิสานมามีครับพาพี่พาน้อง มาเลาะทงแล้วครับ เศร้า เศร้าเศร้าเอาครับบรรยากาศดีๆครับ พาพี่มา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 บ่น้ำกันครับพี่น้อง อากาศ อิสานบ้านบะฮีนะครับเป็นยังไง มาครับติดตามครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ให้เบิ่งสวน หมดแล้วครับ ออกงานมาจาก ข้างในบ้านครับพี่น้องนี่นะครับ เช้าๆประมาณเจ็ดโมงกว่าครับ ให้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับ เส้นนี้ก็มาจากในบ้านก็สิย่าง มาเรื่อยๆครับ แดดกำลังออกครับตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้อง ฝั่งนี้เพิ่นก็ ไถวานหน้าปังครับ มาเมืองน้ำกันครับพี่น้อง พาพี่น้องมาส้ม สวนที่ คุณพ่ออ่อนเพิ่นปลูกของไว้จักปลูกหลายบ่หลายพี่น้องมาเบิ่งกันครับ เช้าๆอากาศเย็นๆนะครับต่างจังหวัด นี่นะครับย่างมาประมาณสองร้อยเมตรครับจากบ้านเข้ามาสวน นี่นะครับ มาฮอดแล้วครับนี่นะนี่แหละครับ ว่าที่ทำการครับ อิสานบ้านบะฮีครับอยู่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็เห็ด กระต๊อบไว้แล้วครับ เห็ดเถียงไว้บ่ทันได้ซ้ำต่ออยู่ครับนี่ คุณพ่ออ้อยเพิ่นสิเอา เอาหยังก็เอาฟางเอาเฟืองที่อัดไว้ครับสิมาเก็บไว้นี่นะครับ อีกหน่อยหนึ่ง หญ้าก็กำลังเกิดครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยครับ พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งสวนครับ เออนี่ครับผักซี ผักอิหยังก็ ผักบัว หอมแบงครับแล้วก็ผักซีจีนบ้านเฮานี่ครับ โอ้คุณแม่ คุณแม่บัว ดีไปก็ ปลูกของหลายตัวนี่แม่ คนครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งครับ มาฝั่งนี้ครับ มาเบิ่งหมูครับ คุณ แม่บัวคุณแม่ลี่เลี้ยงไว้ครับโตใหญ่เติบอยู่คุณว่า ขนาดก็โอ้หลาย พี่ครับ ผสมผสานแล้วครับพี่น้องนี่ ผักก็กำลังงาม ผักคะน้าก็มีผักกวางตุ้งครับเปียกพริกกำลังเกิด ผักซี่ผักถั่วผักอื้อ โอ้หลายหลายหลาย มาฝั่งนี้ครับพามาเบิ่งหมูครับ พูนครับบูครับเบิ่งครับ น้องหมูเฮา พูนโอ้ย ฝั่งนี้จักโตนี่สาม มาฝั่งนี้ก็คลองนี่ก็อีกสองครับโอ้กำลัง สี่สิบห้าสิบโลนี่ครับ อย่างในสองเดือนสามเดือนนี่พุ่นนะสองเดือนกว่าพุ่นนะ เออพี่พี่น้องพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ครับฟังพุ่นกับคุณ คุณพ่ออ่อนมันเกี่ยวหญ้าครับ เกี่ยวมีจักอันพอ ฮะ อยู่เถียงหุ่นนะ ครับเดี๋ยวไปหา เกี่ยวครับมาเกี่ยวหญ้าซอยคุณพ่ออ่อนก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวหญ้าไปให้งัวครับจะเช้าแล้วครับ นี่ครับผลงานคุณพ่อครับเพิ่นปลูกไว้ครับคุณพ่ออ่อนปลูกไว้โอ้กล้วยเกยแม่นเบิดแล้วครับนี่ กล้วยก็โอ้งามเบิ่งครับนี่เป็นเครือเต็มเลยเนี่ย เกือบสุดต้นเลยครับ กล้วย กล้วยน้ำว้าแล้วครับพี่น้องมาเบิ่ง เครือหนึ่งก็พูดแล้วบ่ต่ำกว่า ห้าหกหวี ผักนี่ครับพี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นผักบัวนะครับนี่มันเป็นคล้ายๆครับเขาเอิ้นผักหอมบ้านเฮาเอิ้นผักหอมแบงเนาะ ต้นหอม นี่ครับเอาเกี่ยว ซอยคุณพ่ออ่อนเกี่ยวหญ้าครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้แหละครับ เอามาฝั่งนี้ก็มี ผักสลัดครับผักกาดหอมนี่แหละครับบ้านเฮา ไปนานเขากำลัง กำลังงามพี่น้องคุณ เอาพอมันนี้ขุดออกไปบ่มันตาย ไอ้ผักสะเดาเห็นไหม ฮะ ขุดออกขุดออกมาปลูกทางอื่นนะ โอ้บ่อึกหน่วยหลายหน่วยแล้วตัวนี้ โอ้ดกขาเลยครับพี่น้องบ่อึครับ พันหน่วยน้อยๆแม่นบ่นี่ นี่ครับหน่วยบักอื้อครับบ่ แง่แล้วครับพันนี่แต่ว่าหักดก แซ่บคักนะครับพันนี่ครับพี่น้อง พ่ออ่อนปลูกงามคักเลยครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็แวะมาเอาเด้อครับเด้อมาซื้อมาขายก็ได้ครับ พวงหุ่นเป็น มีแต่หน่วย เป็นหลามๆอยู่พี่น้องเอ้ย มีทุกอย่างแหละครับสวนผสมของลาวครับ ถ้าเป็นหมู่กวางพวกนั้นโคกโคกหนองนาโมเดลเหรอครับพี่น้องแต่ว่าพวกนี้มันบ่ได้เฮ็ดนามีแต่เป็นสวนปลูกต้นไม้ ต้นไรครับกล้วยเกยก็งามงามครับพี่น้องพุ่นมะม่วงมันก็ปล่อยให้เป็นหน่วยแล้วครับ ปีที่สองเข้าปีที่สามแล้วครับ สองปีครับรักษาอย่างงามเลยครับพี่น้อง โอ้ย น่าจะเป็นน้ำดอกไม้ครับพี่น้องต้นนี้ ปล่อยดอกปล่อยหน่วยแล้วครับ คันปล่อยเปียกแรกบ่ให้เป็นหน่วยครับพี่น้องเพราะว่าย่านมันต้นมันบ่เจริญเติบโต ช่วงนี้ก็ต้นท่วมหัวแล้วครับ ครับเดี๋ยวซอยคุณพ่อพ่อเกี่ยวหญ้าครับพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งกันใหม่ครับ ครับพี่น้องหลังจากที่ เกี่ยวหญ้าแล้วซอยคุณพ่ออ่อนแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ เห็นหญ้ากลับบ้านแล้วครับ มาทางนี้ครับ นี่ครับมองที่เกี่ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พ่อน้องเลาะเบิ่งสวนอย่างอีกจังน้อยครับ พาเบิ่งต้นมะม่วงครับ นี่นะครับกำลังเป็นดอกครับ นี่อาจจะเป็นน้ำดอกไม้ครับพี่น้องเพราะว่ามันปลูกไว้หลายพันครับพันละต้นพันละต้นแต่ว่า จำ ชื่อบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าคุณพ่ออ่อนเพิ่นแล้วปลูกครับ เก้าต้น ที่เบิ่งออกตอนเป็นหน่วยไปเลยครับ ตอนนี้ ปล่อยเป็นหน่วยปีแรกกำลังเป็นดอก นี่ก็มีแต่ปลาบักอื้อนะครับนี่ นี่มาพามาเบิ่งเลาะหัวเลาะสวนครับ นี่ก็กล้วยครับนี่กล้วยหอม นี่ตัวนี้ก็เจ้าม่วงยังครับพี่น้องแต่ว่า เริ่มปล่อยดอก เนี่ย มันปล่อยออกดอกออกกำลังออกออกออกดอกครับ มาฟังเบิ่งครับ เออมาถึงต่างจังหวัดแล้วครับอากาศสดชื่นครับตอนเช้าๆครับพี่น้อง แปดโมง พาพี่น้องเกี่ยวข้าว เกี่ยวหญ้าแล้วนะครับ คุณพ่ออ้อนก็เข็นหญ้ากลับบ้าน ก็เลย พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งสวนต่อ นี่ครับบัวหอมครับ นี่ห้วย อู้กำลังกินเลยครับ ข้างหัวข้างสวน นี่มื้ออื่นก็จะเกี่ยวฟังนี่นะครับพี่น้องหญ้า พุดปลูกไว้อ้อมสวนเลยนี่ครับอู้ จะแม่นงามคักเลยพี่น้องนี่เบิ่งเด้อครับเด้อ เอ้ย แต่ว่าทีไปหน่อยครับเพิ่นหว่านไว้บ่ได้เอาไปปลูก งามคักเลยกินกับ แปะสะนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เออผักกาดหอมครับ เพิ่นหว่านว่าจะเอาไปเสียบไปปักชำ แต่หากมันใหญ่เร็วโพด ก็เลยที พุ่น มีแต่ปลาบักอึ เป็นน้ำลามเลย โอ้นี่ก็ กำลังกาครับนี่ครับ กำลังเกิด ผักกาดหอม โอ้พี่น้องสะอ้อนเด้เป็นผักกวางตุงพี่น้องเอ้ย เป็นงามคักงามแน่ครับโอ้ยแม่ ตายตายตายเห็นแบบนี้แล้วโอ้ยเป็นต้นครับพี่น้องเอ้ย มึงครับ เออ เก็บขายกำลังพอดีเลยนี่เก็บเอาไปเจียวเด้อเจียวปน เห็นยังกระเสียครับนี่ผักกาดหืนครับผักกาดหิน นี่ ผักกาดเขียวบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นผักกาดหืน ผักกาดผักกาดหินน่ะเนาะ นี่ครับ ฝั่งนี้มันก็ลงหัวครัวครับลองหนึ่งก็บักอื้ออีกแล้วครับเนี่ย นี่ โอ้จะเป็นมันเด้พี่น้องเอ้ยผู้เฒ่านี่ นี่ก็ ยังว่าอยู่แหละครับนี่ครับ ผักกาด โอ้ผักซีจีน กับผักซีลาวครับโอ้ นี่หอดแกงป่าเด้พี่น้องเอ้ยต้ม ปลาอยู่ทงเนาะ หนานี่นะครับ สูบสะ กินข้าวปลากินข้าวทง โอ้นี่ครับสีเพิ่นใหญ่มาปลูกมานี่ครับเป็นดอกแล้วครับนี่ ดอกเกิดแล้วโอ้ยเป็นดอกแล้วครับ